วันนี้ค่ะคุณลีมินโฮจะมาซื้อตัวเครื่องกับเราเพราะเครื่องเก่าเนี่ยถ่ายรูปไม่สวยเก็บภาพไม่ครบดู Netflix แบตก็หมดไวแถมเล่นเกมเครื่องก็ร้อนมากด้วย ยังไงวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ Samsung Experience Brand Shop สวัสดีค่ะลีมินโฮ 안녕하세요
สวัสดีครับพอดีผมจะมาดูตัวเครื่องใหม่ ผมอยากได้ที่ดู Netflix ได้นานๆนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปสวยหน่อย แล้วผมก็เป็นคนชอบเล่นเกมด้วย
พูดไทยได้
เครื่องเก่าผมเจอปัญหาดู Netflix ได้แป๊บเดียวแบตเตอรี่ก็หมด แล้วก็เล่นเกมไม่ค่อยลื่นไหล ถ่ายภาพก็ไม่ค่อยสวยด้วยครับ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผมอยากได้ตัวเครื่องใหม่ที่มันดู Netflix ได้นานๆ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆด้วย
งั้นต้องแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะคุณลีมินโฮตัว A71 เพราะอะไรรู้ไหมคะ เคยมีแฟนคลับของคุณลีมินโฮเนี่ยซื้อตัว A71 ตัวนี้ค่ะ ไปดู Netflix โดยเฉพาะเลย แล้วไปดูเรื่องที่คุณลีมินโฮแสดงด้วยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องเงือกสาวตัวร้ายกับนายต้มตุ๋นนี้ละค่ะ ลูกค้าเขาบอกว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยมันดูได้เต็มตามากๆ เพราะหน้าจอมัน 6.7 นิ้ว แล้วก็ดูคุณลีมินโฮได้ตลอดทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ แบตเตอรี่ไม่หมด เพราะว่าแบตเตอรี่มันให้มาถึง 4,500 มิลลิแอมถึงเราจะดูทั้งวันทั้งคืนดูจนแบตหมดก็แล้วแต่นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันมี fast charge 25 วัตต์ชาร์จแค่ 90 นาทีก็เต็ม 100% แล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณลีมินโฮเนี่ยชอบดู Netflix แล้วก็แนะนำเป็นตัว A71 เลย ส่วนเรื่องการถ่ายภาพบอกเลยค่ะ ตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังเช่นกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเลนส์หลักเขาให้มาถึง 64 ล้าน เวลาคุณลีมินโฮเนี่ยออกไปเจอแฟนคลับใช่ไหมคะ ต้องถ่ายรูปเซลฟี่กับแฟนคลับเยอะๆเนี่ย สมมุติว่าถ่ายเซลฟี่กัน 6 7 8 คนเนี่ยนะคะ ตัวนี้มีเลนส์ ultra wide ค่ะ ซึ่งมีความละเอียดถึง 12 ล้านเลยทีเดียว สามารถเก็บมุมมองได้ถึง 123 องศา ฉะนั้นเนี่ยคุณลีมินโฮเนี่ยถ่ายรูปกับแฟนคลับได้ครบจับภาพหมดครบทุกคนเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้เนี่ยยังมีเลนส์ macro ด้วยนะคะ ถ้าคุณลีมินโฮชอบถ่ายภาพอย่างที่ว่า แล้วก็ตัวนี้สามารถถ่ายภาพ close up ระยะใกล้ 3-5 เซนติเมตรเนี่ยได้สวยๆ เก็บรายละเอียดภาพได้ เต็มเปี่ยม รับรองว่าถูกใจคุณลีมินโฮแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องการเล่นเกมตัวนี้คุณลีมินโฮไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะว่า A71 เนี่ยเขามี AI Game Booster ค่ะ มันจะคอยปรับจูนตัวเครื่องเนี่ยให้เข้ากับเกมที่คุณลีมินโฮเล่น จะคอยปรับในเรื่องของสิ่งที่ไม่จำเป็นที่รบกวนเนี่ยตัดออกไปเลยนะคะ ปรับอุณหภูมิตัวเครื่องทำให้ตัวเครื่องเนี่ยลื่นไหล ปรับ frame rate ไม่ให้ตก รับรองได้ค่ะ เกมที่คุณลีมินโฮเล่นเนี่ยสามารถเอาชนะคู่แข่งได้แน่นอน ลื่นไหลไม่มีสะดุดอันนี้เนี่ยดิฉันการันตีได้เลยค่ะ
ถ่ายภาพสวยแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดู Netflix ได้นานเล่นเกมก็ไม่กระตุก <laughs> อย่างนี้ผมชอบมากๆแน่เลยครับ งั้นขอเครื่องหนึ่งเลยครับ ผมชอบมาก
แล้วก็ทางร้านค่ะมีของแถมสุดพิเศษให้คุณลีมินโฮด้วยนะคะ เป็นกระเป๋าจากทาง Samsung Brand Shop ที่ลูกค้าเนี่ยจะได้จาก Samsung Brand Shop เท่านั้นนะคะ ถ้าคุณลีมินโฮไปซื้อที่อื่นแล้วก็จะไม่ได้ตัวกระเป๋า Limited Edition จาก Samsung ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางร้านนี่มีโปรโมชั่นผ่อน 0% 10 เดือนให้กับคุณลีมินโฮด้วยไม่ว่าบัตรเครดิตธนาคารไหนนำมาผ่อน 0% 10 เดือนได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษสุดๆค่ะสำหรับ Samsung ที่มอบให้คุณลีมินโฮนั่นก็คือตัว Galaxy Gift นั่นเอง คุณลีมินโฮเปิดดูในเครื่องนะคะ จะมีส่วนลดต่างๆ มากมายให้คุณลีมินโฮได้นำไปใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานตัวเครื่องเลยนะคะ